สวัสดีครับกัวเจียง Channel ครับ สวัสดีตอนเช้าครับ 9 นาฬิกา ทำอะไรครับท่าน
นั่งรอท่านนายกเซ็นศาลประกำครับ
แล้วก็ท่านก็จะขี่รถ รางไปที่ในตัวของโครงการ โลกของช้างใช่ไหมครับ <coughs> นะ
ใช่ครับ
โอเคนะฮะเดี๋ยวไปชมบรรยากาศตอนนี้กำลังเซ่นศาลประกรรมอยู่ครับเดี๋ยวไปดู บรรยากาศการเซ่นศาลประกรรมนะครับตอนนี้พี่น้องควานช้างนำช้างมาที่ บริเวณศาลประกรรมแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับวันช้างไทยครับ
ในช้างนะครับช้างผมช้างคุณอยู่ไหนครับ
ช้าง อยู่นี่ครับอยู่แถวๆนี้แหละ
อยู่แถวๆนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
<laughs> มาเส้นกับเขานะ บัวขาวพี่บัวขาวครับ บัวขาวบัวขาว พี่บัวขาวกับพี่บุญทุ่ม บัวขาวนี่บุญทุ่มนะครับ เชิญทางนี้ครับพี่บุญทุ่มเพิ่งหายจากการตกมันครับ เชิญเลยครับทางนี้เลยครับ <laughs> ตอนนี้ พิธีการเซ่นศาลประกรรมนะครับ ก็ เกือบจะเสร็จพิธีแล้วนะครับ สักครู่หนึ่ง หลังจากนี้ก็จะเดินทางไปที่ในโครงการโลกของช้างนะครับ วันนี้พี่น้องช้างของเรามา เพียบพร้อมกันนะครับ น้องสตังครับทางโน้นสตัง เดี๋ยวไปเยี่ยมสตังก่อน <coughs> สตังครับ สวัสดีครับสตัง สวัสดีครับ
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 วันนี้มา
เส้นสาร
เส้นสายประกำ
ประกรรมครับวันช้างไทยนะครับวันนี้13 มีนานะครับช้างไทยนะครับสตังรูปหล่อครับ ดูผิวพรรณครับดูผิวพรรณ นี่ รูปหล่อไหมฮะรูปหล่อไหมฮะ นี่ กำลังจะเป็นวัยรุ่น เต็มตัวแล้วนะครับ <coughs> ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ13 ปีนี้13 14 15 16ก็วัยรุ่นเต็มตัวแล้วนะครับรูปหล่อนะครับนี่รูปหล่อนะ เสื้อทรงเนี่ยโอ้โหดูครับ สีผิวนี่ใช้ได้เลยนะฮะสีผิว
เดี๋ยวนี้ตีดออกแห้งเลยเห็นไหม ขาออกแห้งเลย
นี่ฮะ
ข้างในเลยนั่งภายในท้องนี่จะสอกข้อก็ได้
ดูครับ
ออกหลายบางที
<laughs> นี่ลึงเขาเรียกว่าลึง
พูดเขาเบิ่งถ่ายเรื่องว่าเส้นผ่าศูนย์กลางมันบางตัวก็มีเลยใดแต่ตัวนี้มีใด เส้นผ่าศูนย์กลางมันเห็นไหม
นี่โอ้สวยสวยครับ สวยงามสวยงาม
ดูเรื่องทุกตัวเลยก็มีใด
<laughs> ตอนนี้ตอนพิธีการเซ่นศาลประกรรมนะครับ ก็เสร็จพิธีแล้วนะครับ เส้นศาลประกรรมตอนนี้ท่านนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะครับก็จะถ่ายรูป ครับร่วมกับพี่น้องช้างของเรานะ
จังหวะนี้แหละ ก่อนเดี๋ยวมัน
เชิญครับเชิญครับช้าง ไปเลยครับ
ก่อน ถอยถอยเด้อ
ถอยถอยถอยมา กำแพงครับกำแพงจะได้ ถอยเลยครับถอยถอยถอย
ถอยถอยถอยเด้อ
ถอยถอยถอย เดี๋ยวจัดระเบียบช้างก่อนสักครู่ครับมาถอยถอยครับ เรียงแถวด้วยครับ
เอาทำนี่บ่พอดี เอาเคลียร์ออกจากหน่อยแน่น่ะเขาจะมายืนถ่ายรูปก็ได้น่ะ
ยิงว่าแม่นายกแล้วพูดมันยังไง
<laughs> เดี๋ยวให้ช้างของเราได้จัด
ใช่ถอยไปออกยาวเลย
ระเบียบก่อนครับจัดระเบียบก่อน
นายท่านนายกจะถ่ายรูป
เดี๋ยวตอนนี้จะ จัดการถ่ายรูป ก่อน
เองขยับไปด้านหลัง
นี่ ถ่ายรูปครับ ถ่ายภาพ หมู่นะครับโดยท่าน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะครับ อบจ.สุรินทร์นะครับแล้วก็ ท่านรอง องค์การรองปลัดนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็ อีกหลายๆท่านนะครับถ่ายภาพถ่ายรูป ร่วมกันนะครับ ตากล้องเพียบเยอะแยะเลย นะเสร็จจากการถ่ายรูปถ่ายภาพเราก็จะนั่งรถรางนะครับไปในโครงการโลกของช้างนะครับไปทำพิธี นะครับ ใน งาน 13 มีนาวันช้างไทยต่อไปนะครับ นี่นะ เนี่ยท่านนายกองค์การบริหารจังหวัดสุรินทร์นะครับ เราจะนั่งรถรางนะครับ ผลขับของเราฮะ กลับดีๆนะครับ <laughs>